You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค เรามาต่อกันสำหรับพี่บิ๊กกันสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับบอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับก็ผมมาอัปเดตในแง่ของข่าวเรื่องการระบาดนะครับของตัวโรคฝีดาษลิง นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาเรียกว่าจริงๆไม่ได้มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับตั้งแต่มีการค้นพบในห้องทดลองนะฮะในปี 1958 นะครับแล้วก็จริงๆก็เริ่มมีการระบาดในมนุษย์ครั้งแรกเนี่ยปี 1970 นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในระหว่างวันที่ ในสัปดาห์ที่แล้วแล้วกันระหว่าง เราก็คือทาง WHO นะฮะมีการรายงานว่า มีการพบนะฮะการระบาดในแง่ของตัวฝีดาษลิงเนี่ย นอกทวีปแอฟริกานะฮะปกติโรคนี้จะ เป็นเขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นในแอฟริกานะฮะ คนที่เดินทางออกจากแอฟริกาจะมีการตรวจพบบ้างแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่แปลกก็คือว่ามีการเจอเนี่ยคนติดเชื้อเนี่ย ประมาณตอนนี้มากกว่า100รายนะฮะใน10ตอนนี้น่าจะประมาณ15ประเทศละทั่วทางทวีปยุโรปนะฮะในสหรัฐ แล้วก็ออสเตรเลีย นะครับก็เลยเป็นที่มาของความกังวลเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยเจอการระบาดนอกทวีปแอฟริกา แล้วก็ต้องบอกว่า ยังหาเขาเรียกว่าคลัสเตอร์ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือทาง WHO กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาว่าไอ้ต้นตอหรือว่าการระบาดเนี่ยมันเริ่มจากจุดไหน นะครับ ต้องเบื้องต้นนะครับอาการของตัวโรคฝีดาษลิงมันก็จริงๆก็เหมือนก็เป็นตระกูลหนึ่งของฝีดาษนะครับก็คือ ถ้าพูดในง่ายๆก็คือว่าคนที่ได้รับเชื้อมาเนี่ยจะมีระยะเวลาฟักตัวเนี่ยประมาณ 1-3 วันนะครับแล้วก็อาการเนี่ยหลังจากที่เป็นก็จะเริ่มมีอาการเป็นไข้นะครับปวดเมื่อยตามตัวนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการเขาเรียกว่าเริ่มมีการเห็นการบวมนะฮะในแง่ของตัวต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วก็จะเริ่มมีในแง่ของต่อมน้ำเนี่ยระบาดเขาเรียกว่ากระจายไปทั่วตัว นะครับอันนี้เป็นโรคที่ผมคิดว่า ก็ถามว่ามีความรุนแรงไหมก็มีความรุนแรงในระดับหนึ่งนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราดูในแง่อัตราการเสียชีวิตเนี่ย ถ้ามันมี2สายพันธุ์นะครับคือสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ย 1% นะครับถ้าเป็นสายพันธุ์คองโกเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับตัวเลขนี้ก็ ใกล้เคียงนะในแง่ของตัวสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับโควิด -19 ที่ 1.2% นะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบในแง่ของความสามารถในการกระจายเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนนะครับแต่ว่าดูเหมือนน่าจะ ช้ากว่าตัวโควิด -19 นะครับเพราะว่าตัวของ monkeypox เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า DNA นะฮะ DNA เนี่ยมันจะมีความสามารถในการกลายพันธุ์น้อยกว่า RNA ของตัว ตัวโควิด-19 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการ เขาเรียกว่าการระบาดเนี่ยของตัว ฝีดาษลิงเนี่ยสามารถที่จะนอกจากผ่านในเรื่องของการหายใจลดระหว่างกันแล้วเนี่ยก็จะสามารถระบาดเนี่ยผ่านทางผิวหนังนะฮะเยื่อบุต่างๆไม่ว่าจะเป็นตานะฮะจมูกนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะติดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสี่ยงตรงนี้ก็คือว่า ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะต้องวิตกกังวลมากนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า ตัวของฝีดาษลิงเนี่ยปัจจุบันโลกเราเนี่ยมีวัคซีนนะครับก็คือตัวของ เขาเรียกว่า วัคซีนไข้ทรพิษในอดีตเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าฉีดเพื่อป้องกันได้นะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าถ้าเปิดเป็นวัคซีนกับยาที่เฉพาะเจาะจงกับตัวของฝีดาษลิงเนี่ยก็มีการคิดค้นขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าแค่ว่าตัวนี้ยาวัคซีนเนี่ยมันยังมีจำกัดอยู่ในแค่บางประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องติดตามนะฮะนักลงทุนคงต้องติดตามสถานการณ์ตรงนี้อย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดตื่นตระหนกนะครับในแง่ของผลกระทบนะฮะที่เราประเมินในเบื้องต้นนะฮะสำหรับเมืองไทยเราเนี่ยก็ ความน่าเป็นห่วงก็คือว่าตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีนกับยาในบ้านเรานะฮะก็เข้าใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกำลัง ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ มองว่า วันนี้อาจจะเห็น sentiment นะฮะเชิงบวกในแง่ของกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าเราเชื่อว่าตัวของ ในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีการระบาดจริงเนี่ยโรงพยาบาลได้ประโยชน์ใน2มุมนะฮะก็คือในเรื่องของการ จัดสรรวัคซีนแล้วก็ในเรื่องของการรักษานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เชื่อว่าความต้องการถุงมือยางอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเนื่องจากว่าโรคนี้สามารถติดผ่านผิวหนังได้ซึ่งแม้แต่มีแผลที่ไม่เห็นในผิวหนังก็สามารถติดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ถุงมือยางก็จะช่วยนะครับรวมถึง ในแง่ของในทางตรงข้ามบ้างนะฮะหุ้นที่เป็นหุ้นพวกเปิดเมืองเปิดประเทศเนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นก็อาจจะมี sentiment เชิงลบบ้างแต่ว่าคงไม่เยอะนะครับแล้วเพราะว่าตอนนี้ทาง WHO ก็ไม่ได้มีการออกมาตักเตือนในเรื่องของการห้ามเดินทางระหว่างกันต่างๆนะฮะแล้วก็เราคิดว่าคงต้องติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปครับ
อืม พี่บิ๊กผมถามนิดนึง <coughs> พอดีผมก็
ครับ
ไม่ได้ <coughs> ตามเรื่องนี้ลึกเท่าพี่บิ๊กนะครับจะถามพี่บิ๊กว่าไอ้ตอนนี้มันในภูมิภาคบ้านเรานี่มันมีประเทศไหนที่มันใกล้ๆเราแล้วพบหรือยังครับพี่
ในเอเชียยัง ไม่มีนะครับบอมแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยใกล้สุดตอนนี้เป็นอิสราเอลนะที่เหลือส่วนอ๋อเรามีออสเตรเลียครับแล้วก็ที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ในยุโรปครับ
อืมโอเคก็จริงๆต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าการเดินทางเข้ามาตอนนี้มันเริ่มเสรีมากขึ้นแล้วอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ไอ้ ATK กับ RT-PCR นี่มันก็ตรวจคนละเรื่องกับโรคฝีดาษลิงที่ระบาดอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีแบบตัวกรองว่าเฮ้ยแบบบ้วนน้ำลายเจาะเลือดก่อนเข้าประเทศมันไม่ได้มีแบบอย่างนั้นในแง่ของการระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่บิ๊กบอกนะครับก็ จริงๆคือการจัดพอร์ตอย่างนี้ดีกว่าผมมองอย่างนี้ผมมองว่าจริงๆคือหุ้น reopening ที่มีอยู่เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องขายนะครับแต่ว่า วิธีในการจัดพอร์ตรับมือเรื่องนี้ ซึ่ง <coughs> ตอนนี้มันยังไม่สามารถระบุได้ว่าเคสมันเป็นยังไงโอกาสจะแบบปิดประเทศใหม่ไหมหรืออันนี้คือ worst case นะครับแต่ว่าวิธีการจัดพอร์ตง่ายๆนะ คุณก็ weight หุ้นโรงพยาบาลกับถุงมือยางเข้ามาอยู่ในพอร์ตบ้าง นะหมายถึงว่าอันนี้คือเป็น trick ง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องขาย reopening แต่ว่าคุณก็มีการ weight คือเรียกว่าลดน้ำหนักไม่ได้ว่าจากเดิมที่คุณจะซื้อเยอะๆคุณก็ชะลอแล้วเอาเงินก้อนนี้ มาซื้ออาจจะเป็นถุงมือยางหรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลเวชเข้ามาระยะสั้นๆก็ได้ประมาณสัก 1-2 เดือน <coughs> ถ้าสมมุติว่าสถานการณ์มันคลี่คลายไม่มีอะไรปุ๊บคุณก็ขาย2ตัวนี้ไปแล้วคุณก็วกกลับมาซื้อ reopening ใหม่นี่คือกลยุทธ์การลงทุนง่ายๆเลยนะครับก็จากเดิมซื้อไปแล้ว100จะซื้อสัก120คุณก็เอา20เนี้ยถอนออกมาจาก reopening ก่อนไม่ต้องมาซื้อ20เอา20นี้ไปซื้อตัวละ10 10อย่างนี้ก็ได้นะครับหลังจากนั้นค่อยวนกลับมาอันนี้ทริคง่ายๆเลยนะครับแต่ถามว่ามันจะไป SET Index จะไปตรงไหนอะไรยังไงสำหรับเรื่องนี้ผมว่ามันเร็วจนเกินไปนะครับที่จะคำนวณนะครับภาพรวมประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
นะครับบอมสวัสดีครับ
นะครับอ่ะ ก็คือผมมาพูดถึงเรื่องตัว trade war ก่อนละกันนะครับก็ตอนจริงๆตอนนี้นะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าตอนนี้เงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับกดขึ้นมาเยอะ และกดขึ้นมาเยอะจนทำให้ล่าสุดเนี่ย คะแนนความนิยมของ Biden คือเส้นสีเขียวเนี่ยลงไปทำ new low นะครับแล้ว disapproval rating ของ Biden เนี่ยคือเส้นสีส้มเนี่ยขึ้นมาทำ new high นะครับซึ่ง กราฟไม่แน่ใจว่ากราฟโชว์ขึ้นหรือยังไหนทีมงานเอากราฟขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคอ่ะ นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเส้นสีเหลืองไอ้เส้นสีส้มเนี่ยคือคะแนนความก็คือเป็น disapproval rating นะครับส่วน approval rating เนี่ยก็คือทำ new low กับ new high อันนี้ถือว่าคะแนนความนิยมของ Biden เนี่ยน่ากลัวและน่ากังวลมาก และผมไปเปรียบเทียบกับประธานาธิบดี6คนย้อนหลัง ไล่มาตั้งแต่สมัยเงินเฟ้อสูงๆสมัยสงครามอิรักสมัยสงคราม trade war มีทุกคนจะมีสงครามของตัวเขาเองอะครับไล่มาตั้งแต่เรแกนบุชคลินตันบุชลูกบุชพ่อโอบามาทรัมป์ เส้นสีส้มเนี่ยคือเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนวันเวลาที่เขาอยู่ณเวลานั้นๆนะครับเมื่อเทียบกับประธานาธิบดีของ Biden ณปัจจุบันคือเส้นสีส้ม คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าคะแนนความไม่นิยมหรือว่า disapproval rating ของแต่ละประธานาธิบดีเนี่ยรอบนี้ Biden เนี่ย เพราะว่ามันจะมี midterm election ใช่ไหม2ปีแล้วตอนนี้ขาดอีกกี่เดือนอีกไม่กี่เดือนเองอ่ะอีกประมาณ6เดือนนะครับจะถึงmidterm election แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันปีครึ่งถูกไหม เห็นไหมครับเนี่ยส้มเนี่ยมันนำมาทุกคนเลยเนี่ยความไม่นิยมเมื่อเทียบกับโอบามาในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเทียบกับบุชเมื่อเทียบกับบุชพ่อเรแกนหรือว่าคลินตันเนี่ย แล้วล่าสุดไอ้กายอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่หลายคนไม่ชอบเขาที่บอกว่าเรตติ้งเขาตกเนี่ย นะครับที่เขาไปก่อวอร์ดก่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยคุณลองดูแล้วกันว่าตอนนี้ Biden จะเห็นจุดเล็กๆสีส้มเนี่ยนะช่วงเวลาเดียวกันนะ เมื่อเทียบกับทรัมป์นะเนี่ยแซงทรัมป์ขึ้นมาแล้วครับ นี่คือปัญหาของเงินเฟ้อเต็มๆนะครับนี่คือปัญหาของเงินเฟ้อเต็มๆที่กด real purchasing power นะครับแล้วก็ยังแก้ไขปัญหาได้ไม่ดี นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเฟดนะเฟดตั้งแต่เบนแมนันกี้อารันกรีนสแปนเจเน็ตเยเลนพาเวลเนี่ยเขาก็จะมีจุดยืนของเขาที่เป็น independent ส่วนหนึ่ง แต่รอบนี้ในแง่ของรัฐบาลเองถือว่าจัดการแก้ปัญหาเงินเฟ้อซึ่งจริงๆก็โทษเขาไม่ได้นะแต่ว่าไม่รู้แหละเรตติ้งเขาตกอะนะครับเรตติ้งเขาตก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็น key สำคัญมากๆนะครับที่ทำให้ Biden เนี่ย เลือกที่จะนะครับอันนี้เปิดให้เห็นภาพนะครับ Biden approval rating hit new low นะครับมีหลายประเด็นจริงๆมันมีหลายประเด็นแต่ผมคงไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างแต่หลักๆคือเงินเฟ้อเนี่ยแหละนะครับ เลยทำให้ Biden ออก2กลยุทธ์ใหม่ ตีไปพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้หน้าหักไปในทางใดทางหนึ่ง วิธีที่เขาทำเลยคือทัวร์เอเชียแล้ว นะครับ มาถ้าผมจำไม่ผิดนะเกาหลีใต้ยุโรปอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะครับในขณะเดียวกันพอไปถึงปุ๊บก็ออกประเด็น2ประเด็นมาพร้อมๆกันเลย มาคานกันเพื่อไม่ให้มันเสียหน้า ประเด็นแรกก็บอกก่อนเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาจากทริปเนี้ย กลับไปที่อเมริกาเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี้ยเขาจะเรียกเยเลนเนี่ยมาปรึกษาเพื่อที่จะมีการ ลดภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน เพื่อที่อะไรคือเวลาคุณเพิ่มภาษีนำเข้าจากสินค้าจากจีนเนี่ย นะครับ 15% 20% 25% บนวงเงิน 300,000 กว่าล้านเนี่ย มันทำให้การนำเข้าสินค้าจากจีนมาเนี่ยผู้ประกอบการในประเทศเนี่ย ต้องนำเข้าสินค้ามาด้วยสิ่งต้นทุนที่มันสูงขึ้น เพื่อเขาทำแบบนี้เพื่อเดิมนะครับความป้องกันอันนี้คือเรื่อง politics ด้วยนะแล้วก็ป้องกันที่จะให้มีการบริโภคใช้จ่ายกันในสินค้าในประเทศและให้เป็นการลดยอดขาดดุลที่เป็น budget deficit ไม่ใช่ budget deficit trade deficit เนี่ยที่ทำ new high แต่ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ช่วยแก้มันก็ยัง higher high ต่อไปเรื่อยๆขาดดุลการค้าไปเรื่อยๆ นะครับมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาเอาเริ่มเอาบางส่วนออกเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมพูดก่อน อันนี้เดี๋ยวเขาอธิบายละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะเอาภาษีตรงนี้ออก นะครับแต่ในขณะเดียวกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จะเสียหน้าหรือเปล่าอ่ะไปทำอย่างเงี้ย ก็เลยเอาประเด็นบนมาเล่นใหม่ประเด็นบนก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ย ก็เดี๋ยวลองดูนะถ้าจีนเนี่ยมีการโจมตีไต้หวันนะ Biden พร้อม support เลยก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเขาก็ยังจะตีกับจีนผ่านไต้หวัน อยู่ แต่ในประเด็นข้างล่างเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียหน้าไงอยู่ไปยกเลิกสงครามการค้าที่ทำไว้4ปี Biden ตอบกลับแบบชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มนะทรัมป์เป็นคนเริ่มไม่เกี่ยวกับเขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมเคยคาดการไว้อะมันเริ่มมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ไปดูว่าไอ้ครบกำหนด 4 ปี USTR ที่มันเคยทำไว้เนี่ยมันจบมันอยู่ประมาณวันที่ 6 วันที่ 7 ของเดือนกรกฎาคม ซึ่งมิถุนายนจะเริ่มมีการมาคุยกันแล้ว ภาษีต่างๆ อันนี้มันคืออะไรมาดูกันย้อนความไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ทรัมป์ก็ได้มีการเพิ่มภาษีนะครับ15% 25% บนภาษี 300,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขจริงๆของมัน นะครับแล้วจบที่ 2019 ก็เลยมีการเอาภาษีบางอย่างออก นะครับการเอาภาษีบางอย่างออก เป็นการที่ทำให้สินค้าจากจีน ไหลเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมมากขึ้น ด้วยต้นทุนที่ถูกลง และทำให้การบริโภคการซื้อสินค้าจากจีนมาแล้ว manufacture และขายเป็น finish good ต้นทุนก็จะถูกลงทำให้ประชาชนก็จะบริโภคสินค้าในประเทศถูกลง และ PPI กับ CPI ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บริเวณ 8.3%สูงสุดรอบ 40 ปี ก็จะบรรเทาลงด้วยตัวมันเอง Biden ก็เลยมีการเลือกที่ว่ามีการลดหย่อนภาษีตรงนี้ลงมานะครับ ซึ่งคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าแล้วมันส่งผลยังไงต่อรอบนี้ ผมตอบก่อนเลยนะครับว่า ณวันนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าประเทศใดจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เพราะในอดีตตอนเกิดสงครามการค้าขึ้นมา 4 ปี มันมีบางประเทศที่มันได้ประโยชน์ และบางประเทศที่มันเสียประโยชน์จากการที่สหรัฐอเมริกายกเลิกการนำเข้าสินค้าจากจีน แล้วไปนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่น ๆ ในขณะเดียวกันจีนก็มีการยกเลิกการนำเข้าสินค้าจากอเมริกา และนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่น ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันจะมี third party ที่ได้และเสียประโยชน์นะครับ แต่ผมก็เลยมานั่งดูก่อนว่า ตอนนี้ผมนั่งดูกดตัวเลขดูนะครับ 48 ประเทศเนี่ย นะครับเขาบอกว่าประมาณ 19 จาก 48 ประเทศเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่สงครามการค้านี้เกิดขึ้น เพราะอเมริกากับจีนมา shift หาประเทศเขา แล้วเขาสามารถส่งออกได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันอีก 20 กว่าประเทศที่เหลือเนี่ย นะครับเสียประโยชน์จากภาพรวมของ global trade ที่มันลดลง แล้วส่งออกของประเทศพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นอเมริกากับจีนที่เป็นคู่รักคู่ค้าอยู่แล้ว ก็จะเสียประโยชน์จากประเด็นนี้ไป นะครับ ผมก็เอามาประเทศที่มันใกล้เคียงบ้านเราก็คือ Southeast Asia Export ไป ก็บอกว่าตอนปี 1819 นะครับอันนี้เห็นไหมสงครามการค้าเริ่มปี 1819 นะครับ อันนี้คือ Southeast Asia ASEAN Export นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า โดน ส่งออกไปหาจีนเส้นสีแดงลดลงมาอย่างเห็นได้ชัด ทำไมผมถึงไม่เอาปัจจุบัน เพราะปัจจุบันมันเกิดสงครามมันเกิด 2020 2021 มันเกิดโควิดทั่วโลกขึ้น เพราะฉะนั้นคุณดูเรื่องของ trade war ไม่ได้ มันเป็นผลกระทบเรื่องของล็อกดาวน์ ผมเลยเอาปี 1819 ที่โดนภาษีการค้า คุณจะเห็นได้เลยว่า จีนเนี่ย drop ลงมาเห็นได้ชัด คือเราส่งออกไปจีนไม่ได้ เพราะว่าจีนเองก็นำเข้าจากประเทศเราลดลง เพราะว่าจีนเองนำเข้าจากประเทศพวกเราลดลง แล้วก็ไปผลิตและส่งออกไปหาอเมริกาไม่ได้ เขาก็เลยมีการนำเข้าจากประเทศพวกเราลดลง ประเทศบ้านเราก็ได้ประโยชน์โดยตรงที่ส่งออกไปหาอเมริกาที่เป็นเส้นสีเทาที่มันเพิ่มมากขึ้นได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่า ROW คือ rest of the world เนี่ยโดนหมดเพราะเป็น global trade ที่มันลดลง นะครับ แล้วเขามีการพูดกันถึงเรื่องที่ว่าการเกิดสงครามการค้าดูในปี 19 เต็มๆก่อน 200 ที่มันเกิดโควิดเขาพบว่าไม่ว่าใครจะส่งออกไปประเทศไหนได้เยอะได้น้อยแต่ overall ของ global trade แล้วมันส่งผลกระทบต่อ GDP โลกประมาณ 0.5% อันนี้เห็นต่างพร้อมกันทั่วไป ถึงแม้คุณจะส่งไปประเทศไหนเพิ่มขึ้นประเทศไหนลดลงนะครับผมบอกเขาได้ฝรั่งเศสอะ enjoy กับเรื่องนี้ยุโรป enjoy เอเชียติดลบ นะครับเซาท์แอฟริกาฟิลิปปินส์บางทีก็มันไปหาอเมริกาได้ขึ้น แต่ว่าจีนได้ลดลงอะไรบางประเทศอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เครือ ไม่คุมมันจะคลุมเครือ แต่โดยสรุปเลยคือไอ้เส้นสี rest of the world เนี่ย 0.5% GDP growth ที่มันหายไปเนี่ย อันนี้หายไป แต่ตอบก่อนเลยนะครับว่าคุณไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่า product ไหนประเทศไหนจะได้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้ มันยังเร็วจนเกินไป เพราะว่าตอนมันเกิดเนี่ยมันคลุกฝุ่น มันคลุกฝุ่น แล้วมันเจอ trade แล้วมันเจอโควิดอีก แต่ผมกำลังจะบอกว่าที่แน่ ๆ เลยสำหรับเรื่องนี้ global trade กับ GDP growth มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นหรือว่า โอกาสของการเกิด recession หรือเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวเนี่ยอาจจะมีเรื่องนี้เข้ามาช่วยผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเรื่องนี้ 1 มีแล้วดีกว่าไม่มี นะครับ คุณจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามีแล้วมันดีกว่าไม่มี ส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่อง list เนี่ยขอให้มันเกิดขึ้นก่อนเจรจาก่อนแล้วผมเอามาวิเคราะห์เพิ่มเติม แต่เรื่องนี้สรุปให้เห็นภาพคร่าวๆคือมีดีกว่าไม่มี มันจะเป็น 2 มุม มุมหนึ่งเลยคือ global growth GDP growth และประเทศไหนที่มันพึ่งพา export เยอะๆจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เพราะว่า global growth ภาพใหญ่มันดีขึ้น ภาคการจ้างงานจะดีขึ้น เพราะตอนนั้นอเมริกาเสีย GDP ไป 0.6%แล้วก็ 300,000 คนที่ตกงานไปมาจากเรื่องของ trade war เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะดีขึ้น เรื่องที่2นะครับ พอเวลาเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ความกังวลของเงินเฟ้อในอเมริกาที่มันจะกดสูงกดสูงเนี่ย มันจะผ่อนคลายลงไป นะครับ และก็ นะครับ แล้วก็ จะเป็นการผ่อนคลายในลักษณะตัวมันเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กล่าวโดยสรุปเลยคือ พอเวลาเกิด global growth ที่ inflation ที่รู้สึกว่าอเมริกา ถ้ามันทำเรื่องนี้ปุ๊บเงินเฟ้ออเมริกามีโอกาสผ่อนลง เฟดก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปดำเนินนโยบายแบบ hawkish แรงๆ มันจะลิงก์กันอย่างนี้ มันจะลิงก์กันเป็นภาพ นะครับ ซึ่งล่าสุดผมกดยูโรดอลลาร์ดู อันนี้ไม่ใช่ Fed Fund Future นะครับยูโรดอลลาร์คือเป็น indicator ที่มันลิงก์เกี่ยวกับเฟดในอนาคต เขาพบว่าปี 2023 มีโอกาส ที่เฟด จะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ผมสรุปประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปออกอีกรายการหนึ่งนะขออภัยทุกท่านคืออยากจะอธิบายต่อนะครับแต่ว่าผมจะค่อยๆอธิบายไปในประเด็นแล้วกันวันนี้ขอเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอธิบายรถไฟฟ้าสายสีเขียวกับผู้ว่าให้แล้วก็สายสีส้มกับรฟม.รวม TOR ใหม่ให้แล้ววันถัดไปผมจะมาอธิบายหุ้นจีนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนี้ผมสรุปประมาณนี้ก่อนนะครับหุ้นแนะนำของเราวันนี้ก็ผมคิดว่าเบมก็ขึ้นมาเยอะผมให้มันพักนิดนึงนะครับผมว่าอาจจะ เรื่องสำหรับเรื่องนี้สำหรับ trade war นะ ผมมองอย่างนี้ผมมองว่าคุณจะหาหุ้นตัวหนึ่งเล่นน่ะที่มันเป๊ะๆผมว่ายาก เพราะฉะนั้นน่ะผมว่า JWD นะครับผมมองว่า JWD เพราะว่ามันมี เป็นเกือบ10 product อะที่มัน blended ด้วยตัวมันเองบางบริษัทเนี่ยคือมันจะเป็นแบบ product เดียววิ่งสินค้าเดียว route เดียวอันนี้มันยังฟันธงยากนะแต่ผมว่าถ้าเอาเป็น overall global trade อะ ที่มันดีขึ้นน่ะ นะครับผมมองว่า JWD จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในเชิงแบบอ่อนๆนะแต่ถ้าใครจะหาหุ้นเล่นสำหรับเรื่องการขายกังวลอิเล็กทรอนิกส์ผมว่ามันฟันธงยาก โลจิสติกที่มันเป็น route ฮ่องกงไป route อเมริกาหรือไป route จีน route เดียวฟันธงยากเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเอา overall ที่มันแบบมีหลากหลายธุรกิจที่มัน blended ด้วยตัวมันเองมี finish good มี intermediate good มีอาหารมี dangerous good มี auto ราคาหุ้นลงมาจาก2 standard ลงมาลบ 0.5 standard เกือบลบ1 standard แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นจะหาตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากประเด็นนี้ ผมมองว่า JWD นะครับ target price อยู่ 22.80 บาทราคาลงมาค่อนข้างเยอะ นะครับตัว Automotive ตัว Bar Terminal เนี่ยจะเริ่มคลายความกังวลตั้งแต่ปลายเดือนมีนาขึ้นมา ESCO ธุรกิจของเขานะครับไอตัวที่ทำกับตัว Under Alpha JV แล้วก็ New Cold Storage ของมหาชัยสระบุรี เริ่มดูดีขึ้น Earning ครึ่งปีหลังเด่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถามผมผมว่า JWD นะครับ target price 22.8 นะครับแล้ววันนี้ผมว่าเรื่องของเบมอาจจะพักนิดนึงแล้วมาอยู่ในตัวช.การช่าง นะครับผม